เปิดยอดผู้เสียหายจากบริษัทเครือข่ายดัง ช็อก ยอดผู้เสียหายยิ่งกว่า ฟอเร็กซ์ ยิ่งกว่าแม่ตั๊ก ป๋าเบียร์ค่ะ จากกรณีกระแสข่าวโด่งดังแชร์ลูกโซ่ พบว่ามียอดผู้เสียหายจำนวน คาดมีเหยื่อมากกว่า สามจุดสอง แสนคน นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยยอดค่าคอมมิชชั่น และเมื่อ สอง ปีที่แล้ว บอสหลายคนทำเงินได้หลักสิบล้าน ชี้สมาชิกว่า สามแสน คน แต่รายได้ส่วนใหญ่ตกไปอยู่ที่คนระดับสูงเพียงไม่กี่คน จากกรณีมีผู้เสียหายร้องทุกข์ ถูกบริษัท The Icon Group หลอกลวงทำธุรกิจเครือข่าย สุดท้ายไม่เป็นไปตามที่หวังสิ้นเนื้อสิ้นตัว สิ้นเนื้อประดาตัว บางรายถึงขั้นฆ่าตัวตาย ตามไปที่เสนอข่าวนั้นไปแล้ว ทางนี้เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมทางเพจ The Icon Group หลักฐานแชร์ลูกโซ่ได้ออกมาโพสต์ข้อความเปิดยอดผู้เสียหายของบริษัทเครือดัง โดยระบุข้อความว่า ข่าวสื่อไม่ต้องเดาแล้ว ว่าเหยื่อโดนโกงทั้งหมดกี่ราย ไม่มีใครรู้รายละเอียดดีไปกว่าเรา ณ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้ถูกหลอกเข้าสู่ระบบรวมแล้ว สามแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด คน ดูหมายเลขบันทึกล่าสุด เหยื่อแต่ละรายลงทุนไปเท่าไหร่ เรามีรายละเอียดครบถ้วน นอกจากนี้ทางเพจยังได้มีการเปิดเผยข้อมูลค่าคอมมิชชั่นของสมาชิกตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่อยๆเผยทีละเดือนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกทั้งยังเปิดเผยยอดเงินสมาชิกทำได้ เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง พบบอสหลายคนทำเงินในหลักสิบล้าน มีการโอนสมาชิกมากกว่า สามแสน ราย แต่ส่วนใหญ่ตกไปอยู่ที่คนระดับสูงเพียงไม่กี่คนเท่านั้นค่ะ